ลานกางเต็นท์บนภูเขาวิวทะเลชลบุรีเขามีลานเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันที่ไร่โอบรักอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อัปเดตลานวันที่ 3 พฤษภาคม 2568 ถนนในลานภาพรวมเป็นคอนกรีตรถทุกชนิดมาได้ไม่ชันมาก เราเป็นรถเต็นท์หลังคาเลือกจอดที่โซน C เป็นโซนที่อยู่สูงที่สุดและเห็นวิวทะเล มาหน้าร้อนแต่ไม่ร้อนกลางคืนอากาศดี อาจจะเป็นที่ก่อนหน้านี้มีฝนตกค่ากางเต็นท์ที่นี่ผู้ใหญ่คนละ 250 บาท เด็กอายุ 7 ขวบถึง 12 ปีคนละ 100 บาท ใช้แอร์เคลื่อนที่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม มีห้องน้ำห้องอาบน้ำ อ่างล้างจานบริการทุกโซน ห้องน้ำสะอาดดีแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องอาบน้ำโซน C เป็นฝักบัว มีทางแยกส่วนแบบ open เน้นแนวธรรมชาติ และอีกฝั่งจะเป็นห้องน้ำรวมกับห้องอาบน้ำอยู่ในห้องเดียวกัน จุดเด่นของลานกางเต็นท์ที่นี่ เห็นจะเป็นการดูดาวบนดิน หรือเรียกอีกอย่างว่าทะเลดาวได้สวยงามมาก บรรยากาศช่วงหัวค่ำโรแมนติก เหมาะกับการมานั่งปิกนิกนั่ง camping ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ ลองมาเช็คอินที่ไร่โอบรักและคลิปหน้าจะพาไปไหนอย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจให้ด้วยนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย